พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ BIBLE STORY กับศาสนาจารย์มนนศักดิ์กมลมาตยกุล
ผมก็จะ ให้เราได้ดูแผนที่นะครับ เรามาถึงการประกาศของเปาโลกับซีลาสนะครับ ที่ ฟิลิปปีนะถูก จับขังคุก แต่พระเจ้าทำการอัศจรรย์จนนายคุกและครอบครัวรับเชื่อ หลังจากนั้นก็ถูกเชิญออกจากเมืองนะครับ เปาโลกับซีลาสก็เดินทางออกจากฟิลิปปีนะครับ ฟิลิปปีอยู่ที่นี่นะครับ เดินทางไปที่เทสะโลนิกา เป็นเมืองหลวงของแคว้นมาซิโดเนีย ระยะทาง 160 กิโลเมตรนะครับ ที่นี่เดินทางทางบก แล้วก็ ไป เมืองนี้นะครับ เป็นเมืองที่มีประชากร 200,000 คน เป็นเมืองใหญ่ เป็นเมืองท่าด้วย เป็นศูนย์กลางของการค้าขาย เพราะฉะนั้นพวกยิวอยู่กันเยอะนะที่เทสะโลนิกา ก็เลยมีธรรมศาลา ของคนยิวนะครับ อยู่ที่เมืองนี้นะครับ แล้วก็ เปาโลกับซีลาสก็เลย ฉวยโอกาสนะครับ เข้าไปในธรรมศาลาของชาวยิว แล้วก็เริ่มประกาศข่าวประเสริฐนะครับ พระคัมภีร์บอกว่า 3 วันสะบาโต แสดงว่า เปาโลกับซีลาสเนี่ยอยู่ที่เทสะโลนิกาเนี่ยอย่างน้อย 3 อาทิตย์ แต่คิดว่าน่าจะอยู่เป็นเดือนนะครับ แล้วก็ ชี้แจงอธิบายนะยกข้อพระคัมภีร์ เพื่อจะ ชี้ให้เห็นว่า พระคริสต์หรือพระมาเซียเนี่ยต้องทนทุกข์ ต้องสิ้นพระชนม์และฟื้นขึ้นมาจากความตาย มีพระคัมภีร์เดิมยืนยันนะครับ เรื่องนี้นะซึ่งเป็นเนื้อหาสาระสำคัญของข่าวประเสริฐ แล้วก็ตอกย้ำว่าพระคริสต์หรือพระมาซีฮาเนี่ยก็คือพระเยซูนั่นเอง พระเยซูคือพระคริสต์นะปรากฏว่าการบรรยายของเปาโล การโต้ตอบ การยกข้อพระคัมภีร์ต่างๆทำให้มีคนยิวและคนต่างชาติที่ยำเกรงพระเจ้า เป็นจำนวนมากนะครับ มาเชื่อในข่าวประเสริฐ รวมทั้งสตรีคนสำคัญที่อยู่ในเมืองนั้น เมืองเทสะโลนิกาเนี่ยก็มาเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ เมื่อเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นก็เลยทำให้ผู้นำชุมชนยิวในเมืองเทสะโลนิกาเนี่ยเกิดความอิจฉาอย่างมากเลยนะครับ ทำให้คือเขารู้สึกว่าอิทธิพลของเขาเนี่ยมันลดลงไปนะความเขาเรียก บารมีเขาเลยตกลงไปเพราะว่า สองคนนี้เนี่ยมาบรรยายแล้วก็ทำให้ความนิยมชมชอบของผู้คนไปอยู่กับสองคนนี้เยอะมากและเขาเองก็รู้สึกเสียหน้ารู้สึกว่า ไม่พอใจกับสภาพการเกิดขึ้นก็เลยไปสมคบกับพวกอันธพาลนะครับในตลาด แล้วก็รวมตัวกันก่อม็อบนะ ขึ้นมาในเมืองนะครับ เทสะโลนิกาแล้วก็ เฮโลกันไปที่บ้านของคนหนึ่งชื่อยาโสน บ้านคนนี้ก็เป็นคนที่เชื่อในข่าวประเสริฐนะครับจากการประกาศของเปาโลและได้ต้อนรับเปาโลกับซีลาสเอาไว้ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็แห่ไปที่บ้านนั้นเพื่อจะไปจับเปาโลกับซีลาสที่บ้านของยาโสนแต่ปรากฏว่าตอนที่ไปเนี่ยเปาโลกับซีลาสไม่อยู่นะครับเขาก็เลยจับยาโสนกับบางคนที่เชื่อพระเยซูเนี่ยแล้วก็พา ไปหาเจ้าเมือง นะ แล้วก็ เรียกว่า หาเรื่องนั่นเองนะครับ พาไปหาเจ้าเมืองแล้วก็ กล่าวหาเลยนะครับ ว่า คนเหล่านี้เป็นผู้บอกว่า คนเหล่านั้นเป็นพวกที่คว่ำโลกมนุษย์มาที่นี่ด้วย ยาโสนรับรองเขาไว้และบรรดาคนเหล่านี้ได้กระทำผิดคำสั่งของซีซ่าโดยเขาสอนว่ามีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งคือพระเยซู อันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงนะครับ แต่ว่าเจ้าเมืองนะ แล้วก็ประชาชน ส่วนใหญ่ ก็ที่รู้เรื่องดีเนี่ยก็รู้ว่านี่ไม่ใช่เป็นความจริงนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> โดยเฉพาะยาโสนเนี่ย <coughs> เป็นคนที่มีเขาเรียกมีคุณธรรมนะครับไม่ใช่เป็นคนที่จะมาสร้างความวุ่นวายเพราะฉะนั้น เจ้าเมืองก็เลยรีบให้ประกันตัวแล้วก็ปล่อยออกไปนะครับปล่อยยาโสนกับพรรคพวกเนี่ยออกไป นะ อันนี้ก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความวุ่นวายที่เกิดขึ้น แต่เปาโลกับซีลาสไม่ได้โดนจับนะครับ แล้วก็พอตกเย็นค่ำคืนนั้น พวกสาวกนะครับก็รีบส่งเปาโลกับซีลาสออกจากเทสะโลนิกาและไปยังเมืองเบโรอาหรือว่าเบเรอา นะ เราก็จะเห็นได้ว่า เมื่อเราเชื่อในพระเยซูแล้วเนี่ย ก็ไม่อยากจะมีเรื่องนะครับเมื่อถูกต่อต้านเหมือนพระเยซูบอกถ้าเขาข่มเหงท่านในเมืองหนึ่งก็จงหนีไปยังอีกเมืองหนึ่งเขาก็เลยหนีนะครับก็เลย บอกลาพวกสาวกแล้วก็หนีนะครับ จาก เทสะโลนิกานะครับไปยังเบโรอาหรือเบเรอาเนี่ยก็ไปทางบกนะครับ ระยะทางประมาณ80กิโลเมตรนะครับ ก็มาที่เมืองนี้นะ แล้วที่เมืองนี้เองนะครับ ติโมธีก็มาสมทบนะติโมธีมาสมทบแต่ลูกาไม่ได้อยู่นะครับไม่ได้มาสมทบ มา ติโมธีมาสมทบและเมืองเบโรอานี่ก็มีธรรมศาลาของคนยิวอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นถึงวันสะบาโตเปาโลก็เข้าไปในธรรมศาลาของชาวยิว และก็ไป อภิปรายไป บรรยายนะครับข่าวประเสริฐ และพระคัมภีร์บันทึกว่าชาวยิวในเมืองเบเรอาหรือเบโรอาเนี่ยมีจิตใจที่สูงกว่า ชาวเมืองที่เทสะโลนิกาเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ต่อต้าน แต่เขาฟังด้วยความกระตือร้น แล้วก็เปิดพระคัมภีร์ด้วยเพื่อจะเทียบดูซิว่าที่ เปาโลประกาศเนี่ยและอ้างอิงพระคัมภีร์เนี่ยมันสอดคล้องกันหรือเปล่ามันตรงหรือไม่ก็ปรากฏว่า มันสอดคล้องแล้วมันตรง ก็เลยทำให้ มีคนยิวนะครับ แล้วก็คนต่างชาติ ที่ยำเกรงพระเจ้าเนี่ย มาเชื่อในข่าวประเสริฐเนี่ยเป็นจำนวนมากการประกาศพบความสำเร็จอย่างดีทีเดียวเลยนะครับ มีทั้งชาวยิวคนกรีกหญิงชาย นะรับเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นจำนวนมากนะครับที่ เบเรอาหรือเบโรอา แต่ปรากฏว่า เรื่องนี้นะครับรู้ไปถึง เทสะโลนิกา พวกยิวที่ต่อต้านข่าวประเสริฐก็เลยเดินทางไปที่ เบเรอานี่นะครับ แล้วก็ จะสร้างปัญหาความวุ่นวาย ให้เกิดขึ้นนะครับ ที่เบเรอานะ เพราะฉะนั้นบรรดาผู้ที่เชื่อนะ ก็เลย รีบนะ พาเปาโล เดินทางนะครับจากเบเรอานี่นะครับ เดินทางนะ คิดว่าเดินทางลงเรือนะครับหนี ลงเรือเดินทางไกลเลยนะครับมาที่ เอเธนนะเนี่ย เดินทางทางเรือมาที่เอเธนแต่ว่า เปาโลก็ทิ้ง ซีลาสกับทิโมธีไว้ที่เบเรอาเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้สั่งสอนผู้เชื่อใหม่ ที่เพิ่งรับเชื่อนะครับ คือ จุดบุคคลที่ถูกต่อต้านอย่างหนักเนี่ยคือเปาโล เพราะฉะนั้นพวกศิษย์ก็เลยเอาเปาโลนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่า เป้าหมายที่พวกเขาจะต่อต้านเนี่ยให้รีบออกเดินทางนะฮะ พอพวกนั้นเห็นว่าเปาโล ไม่อยู่แล้วเนี่ยการต่อต้านลุกฮือขึ้นมาเพื่อจะ สร้างความวุ่นวายนี่ก็สงบลงไปนะ คือเขาไม่ได้สนใจทีมของเปาโลเพราะเปาโลเป็นหัวหน้าทีมไงเขาจะต้องเล่นงานหัวหน้าทีมนี่ให้ได้เมื่อหัวหน้าทีมไม่อยู่ คนเหล่านั้นก็เลยไม่ได้สร้างความวุ่นวายอะไรแต่ ซีลาสกับทิโมธีก็ยังอยู่ต่อแล้วก็สอนนะสอนพวกผู้เชื่อใหม่ เพราะพวกนี้เพิ่งเชื่อได้ไม่นานนะเปาโลก็เลยบอกว่าสองคนในทีมเขาให้อยู่ต่อแล้ว ก็มีทีม ชาวเมืองเบเรอานะครับบางคนเดินทาง ไปกับเปาโลด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยส่งจนถึงเอเธน นะ รับรองพวกเทสะโลนิกาคงไม่ตามมาถึงเอเธนเพราะมันเป็นระยะทางที่ไกลมากนะครับแล้วเมื่อส่งมาถึงเอเธนเสร็จเปาโลก็เลยกำชับ คนที่มาส่งว่าเมื่อเดินทางกลับไปถึงเบเรอาแล้วช่วยบอกซีลาสกับทิโมธีว่า เมื่อสอนเมื่อวางรากฐานอะไรเสร็จแล้วให้รีบเดินทางมาสมทบเปาโลที่เอเธน นะ แต่ไม่ใช่ว่ารีบเดินทางมาทันทีนะครับแต่ว่าเมื่อสอนวางรากฐานได้สักพักใหญ่ๆแล้วก็เดินทางมาสมทบนะเพราะประจำเปาโลเนี่ยต้องการทีมงาน อันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ดีนะครับพี่น้องการทำพันธกิจเนี่ยเราไม่ควรจะไปตามลำพังนะครับ อาจารย์เปาโลเนี่ยแม้จะเป็นคนที่เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับพระเจ้าทรงใช้แต่ว่า อาจารย์เปาโลรู้ว่าการรับใช้พระเจ้าที่ดีโดยเฉพาะในการประกาศข่าวประเสริฐการบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรเนี่ยทำเป็นทีมเนี่ยดีที่สุดนะครับทำเป็นทีม เหมือนปัญญาจารย์บอกสองคนก็ดีกว่าคนเดียวเพราะสองคนจะได้ผลงานที่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเปาโลจำเป็นต้องหนีนะครับ ก็จริงๆก็อยากจะมากันเป็นทีมนะครับแต่เนื่องจากอาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นห่วงพวก ชาวเมืองเบเรอาเนี่ยเพิ่งรับเชื่อนะถ้าทิ้งพวกเขาไปเลยเนี่ย แล้วจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเปาโลก็เลยยอมเสียสละ มาคนเดียวและให้ทีมอยู่สอนต่อไปวางรากฐานนะนั้นเปาโลก็เลยเดินทาง มาที่เอเธนนะ แล้วก็ โอ้โหเอเธนนี่เป็นเมืองหลวงนะครับ ของกรีซเนี่ยเป็นเมืองหลวง จนทุกวันนี้ยังเป็นเมืองหลวงอยู่นะครับเอเธน เป็นศูนย์กลาง ของการปกครองนะ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของปรัชญานะ ของ ปรัชญาของวรรณกรรมศิลปกรรมนะครับ ทั้งแกะสลักรูปปั้นวาดรูป การเขียนหนังสือแล้วก็ ศิลปะแขนงต่างๆเหล่านี้นะครับเอเธนเนี่ยเป็นศูนย์กลางเลยนะครับเป็นศูนย์กลางนะตรงนี้ แล้วก็500 ปีก่อนสมัยของอาจารย์เปาโลที่จะไปเอเธนนะครับเมืองนี้เจริญรุ่งเรืองมากนะครับทางด้านศิลปะปรัชญาและวรรณกรรม แล้วก็มีมหาวิทยาลัยชั้นนำอยู่ที่เอเธน นะครับที่เรียกว่า Academy นี่นะครับ แล้วก็ มีชื่อเสียงมายาวนานนะครับหลายร้อยปี แล้วก็ ประเพณีวัฒนธรรมของกรีกเนี่ยมีอิทธิพลอย่างยิ่งเลยนะครับแม้กระทั่ง ในสมัยของเนี่ยอาณาจักร โรมันนี่นะครับตอนนี้อยู่ในจักรวรรดิโรมันแต่ในด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับ โรมันเนี่ยก็ใช้ของกรีกนี่นะครับ ใช้ศิลปะวัฒนธรรมของกรีกและก็แม้กระทั่งภาษาก็ใช้ภาษากรีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เอเธนก็เลยมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นเมืองเก่าแก่นะครับ และเมืองนี้นะครับสามารถที่จะย้อนประวัติกลับไปถึง 3,000 ปี นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็ สถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุด ของเอเธนนี่นะครับ ก็คือ อะโครโพลิสนะผมให้ดูภาพนะครับ อะโครโพลิสเนี่ยคือเป็นเนินเขานี่คือเนินเขาอะโครโพลิสนะที่ชื่อว่า อะโครโพลิสเนี่ยเป็นเนินเขาและเมืองนะครับตลาด ย่านธุรกิจของเอเธนอยู่ที่ไหน พี่น้องดูรูปนะครับอยู่ไกลๆที่เห็นนี่นะครับอยู่ไกลๆอันนี้จะเป็นหุบเขาเป็นที่ ต่ำลงไปนะครับตรงนี้เป็นเนินเขาเป็นที่สูงนะครับสูงที่สุดของเอเธน แล้วก็บน เนินเขานี่นะครับเขามี เทวสถาน ของ พระของกรีกนะครับ ที่ ชื่อว่าพระ เอเธนานะครับพระเอเธนาชาวกรีกโบราณเขานับถือว่าเป็นเทพผู้พิทักษ์กรุงเอเธนนะครับ ปัจจุบันนี้เป็น ยูเนสโกนะครับได้รับไว้เป็นมรดกโลกนะครับ พวกนักท่องเที่ยวมักจะขึ้นไปที่นี่แล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับอันนี้คือ แล้วก็จากเนินนี้นะครับมองไปจะเห็นกรุงเอเธนทั้งหมดเลยนะครับนะ เป็นกรุงเอเธนนะครับอันนี้ก็ แล้วก็เมื่อเปาโลไปที่นั่นนะครับเปาโลก็ ขณะที่กำลังคอยซีลาสกับทิโมธีเนี่ย ที่จะเดินทางไปสมทบกับเขาเนี่ย เปาโลก็รู้สึกวุ่นวายใจมากเพราะเขาได้เห็นรูปเคารพนะเทพเจ้าต่างๆแท่นบูชาของเทพเจ้าต่างๆเนี่ยเต็มไปเลยนะครับในกรุงเอเธนเพราะเป็นศูนย์กลางของศาสนา กรีกด้วยนะครับแล้วก็ศาสนากรีกเนี่ยมีพระเทพเจ้านะฮะ แล้วก็ เรียกว่าเทพสารพัดเทพนะครับของกรีก ก็เรียกเป็นตำนานเทพเจ้าของกรีกสู้รบกันนะครับมีออกแต่งงานกันมีลูกเทพนั้นเทพนี้เยอะแยะไปหมดนะครับ เทพนิยายกรีกนะที่เขาเรียกมีเทพเจ้าของกรีกเนี่ยประมาณ 3,000 องค์พี่น้อง เยอะมากๆนะ แต่ยังน้อยกว่าของฮินดูนะครับฮินดูนี่มีประมาณ2ล้านองค์นะครับ เทพเจ้าของฮินดูเยอะกว่าของกรีกมากทีเดียวทีนี้เปาโลก็รู้สึก อึดอัดใจนะครับที่เห็น รูปเคารพมากมายอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอถึงวันสะบาโต จารย์เปาโลก็เข้าไปในธรรมศาลาของคนยิวเพราะว่ากรีกเนี่ยเป็นเมืองใหญ่เป็นนครหลวงเพราะฉะนั้นเป็นศูนย์กลางของธุรกิจด้วยคนยิวก็อยู่กันเยอะก็เลยมีธรรมศาลาและเปาโลก็เลยเข้าไปแล้วก็ โต้ตอบกับพวกยิวและคนต่างชาติที่นับถือพระเจ้านะครับในธรรมศาลา และไม่เพียงแต่ในธรรมศาลาพอออกมาตามตลาดตามที่ต่างๆเปาโลก็ได้โต้แย้งกับ คนกรีกนะครับซึ่งกรีกเนี่ย เอเธนเนี่ยเต็มไปด้วยนักปราชญ์ นักปรัชญานะในนี้บันทึกว่านักปรัชญาเมธีบางคนของพวกเอพิกูเรียนและพวกสโตอิก เพราะฉะนั้น เอเธนเป็นนครหลวงการปกครอง มีเป็น แหล่งค้าขายด้วยแต่ที่สำคัญคือเป็นนครที่นิยมชมชอบเรื่องความรู้ใหม่ๆการถก ปรัชญาการค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิตความจริงที่แท้คืออะไรเขาก็จะมาถกกันก็จะมาคุยกันนะครับ
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ BibleStory กับศาสนาจารย์มนุนศักดิ์กมลมาตยกุล